กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงในเดินทางมาหา น้าตู้ทั้งอำเภอตาลสุมนะครับผมท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองแปดเข้าเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมงวดนี้พอพลาดครับท่านท่านผู้ชมพอเที่ยงก็จะเดินทางมาครับบ่าวแอมครับผมมาติดตามตัวเลขครับน้าตู้ได้ยินว่าฝันดีครับผมฝันเห็นเทวดาสามองค์มาบอกเลขจะจะเลยครับท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวเฮาไปฟังน้ำกันครับว่า น้าตู้เพิ่น ว่าเทวดามาบอกสามตัวจะจะนั่นเป็นเลขชุดใดตัวใด แต่ว่าก่อนไปเบิ่งคลิปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง สตาด้า channel แล้วก็ สตาด้า channel วี สอง ด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปครับผมเพราะว่าช่วงนี้พอเที่ยงก็ถือปิดการมองเห็นครับผมถ้าท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านช่วยกันกด พอเที่ยงมั่นใจว่าบ่นานครับ YouTube ต้องเปิดให้เบิ่งแน่นอนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าตู้ฝันแม่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพอเที่ยง ตรงๆเลยครับแปดสองสองแปดครับ
สองแปดแปดสอง
ครับผม
เข่าเต็มเต็ม
เขาเต็มๆเลยครับเป็น ปูพามพ่อพามเพิ่นมาบอกครับใส่ชุดขาว
โอ้
อยู่ตรงไฮตรงหน้าเพิ่นล่ะครับมาบอก
อืม
ถือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับนี่ครับนี่นี่ น้าตู้เอารับลงมาจักหน่อยครับนะเออ แม่นครับ เอฟ ซี พุ่
พอพาม
น
แม่นบ่
พ่อ พ่อพามผ่าขาวพ่อผ่าขาวก็ได้ครับ
อ๋อ
เพิ่นมาเข้าฝันหน้าตู้ของเฮาครับ เอฟ ซี ก็ต้องมาติดตามอีก
ชื่อว่า จำปูด้วยนะครับ ผมว่าจำปูเพราะว่ามันเป็นจำปูเป็น
ฮะ
เจ้าปู
จำปูครับ
เจ้าปูรักสมรักษาในบ้านเฮานี่
ครับปูตานี่ครับ
ปูตา
โอ้ปูตา
ครับพามปูตา
ครับ ครับ บาทนี้งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันจ๊ะๆจังๆว่าซั่นครับ เอฟ ซี เนาะ สิเป็นแนวใดครับพ่อเทืองพ่อเทืองลองสอบถามสัมภาษณ์ลองเบิ่งครับพ่อเทืองถามน้าตู้เบิ่งนะครับ
ครับผมกราบสวัสดีครับเนาะ
นี่ครับ
ครับ
น้าตู้ งวดที่ผ่านมานี่แปดสองแม่นบ่
ครับผม
เป็นเป็นดอนปูตาแต่
ครับ
แปดสองสองแปด
แต่ว่างวดนี่ เป็นปูตาคือเก่าอยู่บ่ครับผมหรือแม่น
งวดนี้ฝันว่าได้ไปเลาะครับ
ฝันว่าได้ไปดอก
ไปเลาะ ไปเลาะทงหน้าครับเลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยเขาในป่าแล้วลงป่า
เอา
ไปพ้อต้นไม้ต้นหนึ่งต้นบักไง มีเทวดาเป็นเทวดาครับ
อื
ครับ
เป็นเทวดาสามองค์
ม
ครับ
โตมาหยังบักลาเทวดาองค์นั้น
ครับ
เพิ่นว่า
เทวดาเฒ่าแล้วล่ะ
เท่าแล้ว
อืมเทวดาใส่ใส่สุดขาวมีหยังสวมหัวน่ะ
มี มีสดา
เออมี
แหลมๆแบบนี้หนังเลยล่ะ
แหลมแหลม อืม
ครับ
ก็ <laughs> เกินสดาได้เกินยังเราเที่ยงก็บอกว่าเถียง
บ้านนี้
หมวกหมวกหมวก
บ้านนี้เพิ่นมาโตมาหยังมาสั่นโอ้ยผมมาหารอเด่นมาหาเอาเด็กนี่แล้วว่าสั่น
ครับ
ผมมาน่ะเนาะ โตสิเอาจากไหนล่ะเด็กน่ะว่าสั่นเฮาก็ บ่ได้บอกหรอกให้โตไปหาเอาอยู่ ตามบัตรเด้อว่าสั่น
ให้ไปหาเอาตามวัด
อ่า
เอาเพิ่นคือบ่ให้โลด
เพิ่นก็ให้ไปหาเอาตามบัตรเด้อว่าสั่นมันสิมีต้นไม้มงคลเอาว่ะ
สร้างว่าแท้บัดนี้ โอ
มันสิ้มีมงไตมงต้นไม้มงคลให้ไปหยิบเอาเลยจักสามใบเพิ่นมา
หยิบเอาใบไม้นั่น
ครับ
โอ้ย
ไม่เอียงละบาทนี่ครับไปหยิบ
บ้านนี้ผมก็เลยไปไป ไปฮอดวัดวัดหนองวังครับ ออกจากบ้านไปวัดวัดหนองวัง
ไปฮอด
ผมก็เลยไปหยิบเอา
ว่าไปหยิบมาอีหลีตัวนี้
ครับหยิบมาอีหลีครับนี่ละเพิ่นมา
โอ้ในความฝันนั่นเห็น
ในความฝันบ้านผม
ฝันเห็นว่าเทวดาไปเห็นเทวดาแล้วเพิ่นบอกว่าไปหยิบเอาในในวัด
ครับ ครับ
ใบไม้สามใบ
ครับ
แต่ว่า นาตู้ก็เลยไปหยิบเอาอีหลีเลยได้ไป
ไปหยิบเอาอีหลีกับผมบ่เลยเนี่ยมึงโตเลขหรอกผมไปหยิบขึ้นมาเบิ่งแล้วมันเป็นโตเลขครับ
ก็เลยไปไปในวัดไปหยิบเอาต้นไม้อยู่หันมาใบไม้
ครับนี่ครับ
ใบไม้
เป็นตัวไหนล่ะครับนาตู่
แปดศูนย์ครับ
เฮ้ย เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งไงครับ
นี่ครับนี่ใบใหม่นี่ครับแปดศูนย์ครับนี่
เพิ่นไหนไหนไหน
โอ้ยินดีครับท่านผู้ชม
ครับทั้งสามใบครับแปดศูนย์ครับ
ยังบ่เห็นอยู่เลยนี่
พอเที่ยงเบิ่งเห็นแบบชัดเจนนะครับท่านผู้ชมทั้งนอกนี่จะเห็น
โอ้แปดศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ชัดเจน
แปดศูนย์ครับ
นี่เบิ้งนะคะในเลขแปด
ชัดเจนแห้งครับผม
แปดศูนย์เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นดิ
นี่นะคะเลขแปดนะคะเนาะ
บ่มีใหม่เนาะ
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตด้วยครับพ่อเทือง
ศูนย์
เอฟซีนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้ให้เบิ่งไกลๆนะคะเนาะ
ก็เลขแปดนี่ชัดแน่
ใบนี้ก็แปดศูนย์คือกันครับทั้งสองใบแปดศูนย์คือกั้น
โอ
ตัวนั้นนะคะตัวยัง
แบบ
นี่เนาะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็แปดศูนย์คือกันครับเบิ่งคักๆครับเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเบิ่งคักสิแปด
นี่
แต่ว่าใบนี้สิบ่ชัดเจนคือใบแรกนะครับผม
ศูนย์ ใบนี้ครับจังชัดเจนครับนี่แปดศูนย์คือกันครับแปดศูนย์เบิดทั้งสามใบ
ห้อย
โอ้ได้มาสามใบนี่
ครับ
มีแต่แปดศูนย์เบิด
ครับ
อืมแปดศูนย์แปด
เทวดาเพิ่นมาให้ไปหยิบเอา
เออเลขแปดนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใบไม้เพิ่นมา มันเป็นใบไม้มงคลเพิ่นมาครับ
โอ้เป็นใบไม้มงคล
เทวดาองค์นั้น ครับ
อืม
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นใบแรกโอ้เห็น
ไม่เอียงล่ะครับใบต้นเอียงล่ะครับนี่
ชัดเจนแห้งไหมครับท่านผู้ชม
เขาเอิ้นไม้ ไม้แง่ๆครับ
ไม่แง่แง่
ไม่แง่แง่ห่วยเคยได้ยินเด้อไม่แง่แง่ได้ยิน
ครับ
ได้ยิน <laughs> ได้ยินในคลิปของบุญธรรมนำโชคบ่ครั้งหนึ่งไม่แง่แง่ไม่มงคล
มันขึ้นอยู่ตามซึ่งศาลาเพิ่นครับผมก็เลยไปหยิบเอามาเบิ่ง สิเป็นเทวดาให้ว่าให้ไปหยิบเอาผมก็เลยไปหยิบเอาผมบอกบอกผมให้ไปเอาน้ำใบใบไม้มงคลเพิ่นมา
อืมเพราะไม้แง่แง่นี่ก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ
ครับ
จะใบแรกมันจะชัด
ครับ เพิ่นมาบ่ต้องเรียกเพิ่นว่าถ้าไปหยิบเอาโลดหยิบออกมาสิเห็นตัวเลขหรอกเทวดาเพิ่นมา
อืมนี่ครับผม โอ้ตอนตอนหยิบนั่นอหย่างก็น่ะตุ้ยบ่
นาตู้นาตู้ครับ
น่ะตู้น่ะตู้นี่ก็บ่บ่ได้เบิ่งใบไม้ก่อนแม่นบ่ครับ
บ่ได้เบิ่งครับมันอยู่หกครับใบ
ครับพ่อเทือง
มีมีจับมาเลย
ไม้ตัวนี้ ครับจับมาเลยมันอยู่หก
อ๋อ จับมาเลยก็มาเห็นเฮาเอามาแล้วเฮาจังมาสังเกตเบิ่ง
ครับ ครับ
โอ้แม่นอีหลีครับท่านผู้ชม
แปดศูนย์ครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งสามตัวไปนำนำประธานเห็นสามตัวครับ
เออ แม่น จะว่าเร่งให้โดนๆนั่นแหละจะว่าให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะหาเห็นสามตัว
บ้านในเทวดาองค์หนึ่งนั่นองค์พุทธเฒ่าเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกอยู่ได้เพิ่น
ครับ
บอกสองตัวอยู่ได้
โอ้มันบอกสองตัว
บอกอีก
เพิ่นก็บอกสองตัวอีกอยู่ได้เออ
บอกน้ำให้ไป
ว้าย
ไปใหม่น้ำ
เออ เพิ่นก็ว่า ห้าสอง สามห้าสามห้าสองนะ
สามห้าสอง
เออสามห้าสอง
เอา
สามห้าสองโมเมนต์สองตัวแล้วสามตัวจะชัดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามตัวนะครับครับ
สามห้าสองแปดศูนย์หรือว่าศูนย์แปด
ครับ ครับนี่จะเป็นสองตัวนะครับเนาะ
ครับแมน
อืม
โอ้เทวดาองค์เฒ่าๆเพิ่นบอกสามห้าสอง
ครับ
สามห้าสองแอดมินจดไว้เลยครับ
ก็ซ้ำว่าได้ทั้งสามตัวสองตัวเนาะบ่อยแอมเนาะอันนึง
ครับ เทวดาเทวดากับสามองค์
แม่นเทวดากับสามองค์แม่น
ใส่สามแปดศูนย์นำก็ได้
บ้านเพิ่นกับเพิ่นกับ
อืม
จับใส่
เพิ่นกับพาไปได้เพิ่นก็โตได้เบิดแล้วบ่ใบไม้เพิ่นบ้านนะ
ครับ
ถ้าได้เบิดละ ให้โตโชคดีเด้อให้โตถึกเด้อเฮาสิ กลับได้บาดก็แบบเขาในต้นไม้นี่ต้นไม้บักใหญ่ต้นไม้นั่น
โอ
โอ้
ต้นไม้จันทร์
้
ต้นไม้จันใหญ่เลย
ครับ
โอ้ต้นจันทร์พุ่น
ครับ
โอ้ยแต่ไม้มงคลไม้มงคลแล้วครับไม้จันทร์
สุดยอด นาตู้จักปีละครับตอนนี้
สี่เกตครับ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเนาะครับ
สี่สิบเจ็ดปีครับผมนาตู้เพิ่นอายุสี่สิบเจ็ดปี เดี๋ยวพอเที่ยงจะทวนความฝันของนาตู้ให้ฟังจักหน่อยเนาะ เอฟ ซี ฟังแล้วอาจจะสับสนจักหน่อยเนาะนาตู้เพิ่นย่างเข้าไปเล่นในป่าครับผมไปเห็นเทวดาสามองค์ เห็นเทวดาสามองค์เทวดาได้ถามว่ามาหยังล่ะนาตู้เลยว่ามาหาขอโชคขอลาภแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าที่แรกเพิ่นบ่ทันให้เด้เพิ่นว่าให้มึงไปเอาตัวเลขไปเอาอยู่ในวัดพุ่นใบไม้นั่นว่าซั่นจับขึ้นมาแล้วเป็นไม้มงคล แล้วหลังจากนั้นมาเพิ่นก็จังบอกสามตัวเนาะ
ครับ
บอกสามตัวเป็นสามห้าสอง
ครับ
ละตื่นขึ้นมานะตู้ก็เลยไปอีหลีครับผมไปในวัด อันตอนไปในวัดไปจริงๆครับผมบ่แม่นความฝัน ไปได้ใบไม้มาสามใบ
ผมสวัสดีครับ
ปรากฏว่าหยิบขึ้นมาแล้วมาฮอดบ้านมาเบิงเห็นเป็นเลขอีหลีครับท่านผู้ชม นี่ครับผม
แปดศูนย์ศูนย์แปดครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ ส่วนเทวดาองค์เฒ่าๆคนบอกนั่นก็คือสามหาสองเด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขในใบไม้มงคลที่เทวดาบอกให้นาตู้ไปจับเอาอยู่ในวัด ได้เป็นแปดศูนย์ศูนย์แปด ครับผม
ครับผม
โอ้ตอนเอามาก็บ่เห็นบ่บ่ได้เบิ่งได้หยังเลย
ครับไป
บัดหามาฮอดเฮือนน่ะจะค่อยเบิ่ง
ครับมันอยู่หกครับอยู่หก
โอ้
ผมผมก็เลยไปเด็ดเอามาเลยครับเพิ่นมาให้เขาไปเด็ดเอาเลย
โอ้ มันอยู่แบบว่าต้นไม้ขึ้นนำกันได้หลายวันซะ
ครับ
นาตู้ก็เลยล่วงว่าอันนี้ว่าต้น ต้นนี้หยังก็แย่ๆเป็นไม้มงคลก็เลยเดมือเข้าไปเอาเลย
ครับไม่ ครับ ครับ
โอ้ก็
เลยมาเบิ่งน่ะมาเบิ่งห้วย แปดศูนย์ตัวนี่แปดศูนย์ศูนย์แปดตัวนี้ผมว่า
เออก็แสดงว่าเฮาเฮาพอได้เห็นเนาะตอนเฮาเฮาไปหยิบเอาเนาะเพราะว่ามันใบไม้ต้นไม้มันหลายเนาะ
ครับ ครับ
คล้ายๆเป็นการเสี่ยงเนาะแต่ว่าจับมามาเห็นอีหลีครับท่านผู้ชมมาได้อีหลีเป็นศูนย์แปดแปดศูนย์
ครับ
เอามาแอม
ครับครับผม
มีหยังที่ถาม นาตู้เพิ่นอีกบ่
บ่มีแล้วครับ
เนาะเพราะว่ามันก็ได้แต่เด้สามตัวเทวดาเพิ่นก็ให้แล้ว สามตัวก็สามห้าสองสองตัวน่ะที่เทวดาบอกไปเอานั่นนาตู้ก็ไปจับมาก็ได้เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์
เทวดาผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้บอกอีกนะครับที่
ครับ
อืมเอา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 ให้ตัวเลขให้
โตนนะครับ
เอฟ ซี เป็นเบิ่งเนี่ยแอดมินเฮา เอาครับผม นี่เป็นตัวเลขของ ความฝันน่ะตู้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะทั้งความฝันทั้งความจริงปนเปกันไปครับผมฝันนั่นฝันเห็นเทวดากับเพิ่นก็ให้มาสามห้าสองแล้วก็บอกว่าไปหยิบเอาใบไม้มงคลอยู่ในวัดเด้อว่าสั่นหยิบมาแล้วนะตู้ก็เห็นเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปด
วัดลงบังครับ
วัดบ้านดงบัง
ครับ
โอ้ไกลจากบ้านเฮาอยู่เนาะ
ครับ
ว่าไปอีหยังจังได๋ไปไปเข้าไปในวัดบ้านดงบังหรือตั้งเฮาตั้งไปซื่อๆนี่บ่ครับ
ก็ ไปตามความฝันฝันยามคืนมายามเช้าก็ไปตามความฝัน
โอ้
ไปตามความฝันครับ
คนเฮาความฝันที่ที่ที่ไปอันนี้บ้านเจ้าของเนาะ
ครับ ครับผม
บ้านเจ้าของบ่แม่นครับนี่คนละหมู่บ้านเด้ครับท่านผู้ชมไกลกันอยู่พอเที่ยงกับพ่อหูจักอยู่เนาะอายุนะตู้สี่สิบเจ็ดปีครับผมสามแปดศูนย์มาใส่แอดมินตีไห้
ครับ
ครับ
บ่าวแอมเพิ่นตีไห้เป็นสามพระอันเทวดาสามองค์
ครับ
แปดศูนย์เพราะว่ากับใบไม้เอา
กับใบไม้ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะตู้ครับผมที่แบ่งปันตัวเลขดีๆเด็ดๆให้พี่ให้น้องเนาะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อครับ ครับผมพอเที่ยงกาจะปิดคลิปนี้นี่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะนะตู้ขอบคุณค่ะ
ท่านใดที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาด้า channel หรือว่าช่อง สตาด้า channel วี สอง เป็นสองช่องเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของนาตู้ให้มันเป็นตัวเลขที่มาจอกของงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนโชคดีตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับ
หนึ่ง หนึ่ง